ไปมาแล้วเดี๋ยวไปเห็นยัง
แม่นเนาะ
แม่นแล้วสร้าง ดึกก็ดึกแม่นแล้ว สวัสดีครับพบกับเราช่อง ไอเลฟอกไทยเลน Elephant Thailand มาดูลูกของหนุ่มเสก กับช้าง พี่เล็ก อุ้ยวันนี้หลายตัวมาก อันนี้คุณตาทองใบก็อยู่นี่ เป็น วิวเป็น บรรยากาศ ที่ สุดยอด อันนั้นลูกหนุ่มเสกทั้งสองตัวเลยนะครับ สุดยอดเลย
เอาข้าวต้องประดังเนาะ
เขาดัง
มาหนาวแซมโลกแล้วเห็นมาถ่ายวะ
ตอนไหนอีกล่ะ
โอ้มันแหละก็เนี่ยตัวที่สองเลยนี่
โอ้มาประท่านนี่เหรอ เกี่ยวแชมสั้นลงนะครับ
ดังเด้อ แล้วเอานี่ตัวที่สองนี่
มาประท่านอีกแล้ว นี่ ยังไงก็ ไปแล้วนะโอ้ขี่ข้าดัก เฮ้ยขี่ดัก บอลุดดิ
กินกล้วยกินกล้วย
กินกกล้วย
ดีเงี้ย
กินต้นกล้วยเยอะนะครับตัวนี้ท้องเดี๋ยวก็ออก อีกจะเดือนออกนะ
อีกตัวสามเดือน
อยู่ประมาณสามเดือน
เออลูกตัวสุดท้ายนุ่มเสก
ลูกตัวสุดท้ายนมเสก
ฮะ ไอ้สุมันโนมันดอก ตัวหน่อยแห้ง
<laughs> ฮะ
ตัวหน่อยแห้งโพด
สร้างนะ
เออ สิบปีเองเนาะ
สร้างสิบปี
น้องสาระน้องนกแก้วเนาะ
น้องนกแก้วอีก
เออน้องตัวสุดท้ายสุดท้ายเขา
อืม ไอ้น้องนกนกแก้วนะครับอายุสิบ สิบขวบ อันนั้น หมานหมานอยู่หรอก <laughs> เป็นอีหยังนะ ตาอะไรตัวแล้ว เฮ็ดอีหยังก่อน โอ้ ดูนะครับ
บ่เป็นหยังดอก ต้องเป็นหยังแล้วพ่อใหญ่เฮาดีแล้ว เออ เฮ็ดงานหลายบ่ได้ดอกเพิ่นเมื่อย
เพิ่นหอบแล้ว เจ้านางปลดเกษียณแล้ว
ให้แต่พอสร้างอยู่น้ำลงสร้างนั่นดีแล้วบ่ต้องออกมาย่างดอกเพิ่น
เราเราถ่ายได้หลายมุมนะ อันนี้บ้าน ดาวมงคลนะครับ เห็นเจ้าดาวไหม ตัวเล็กคือเจ้าดาวนะจอมแสบ เฮ้ยเอียงนี่ สุดยอดนะครับ ความสูงนี่ เทียบเทียบกับทันใจได้เลยแหละ ช้างงาสูง งาเหมือนช้าง mammoth นะครับ ยาว
โอ้เป็นที่อาบน้ำเนี่ยเว้ย
ฮะ
เอาอาบน้ำเนี่ยนี่ มาสิทำสีถ่ายรูปสีถ่าย แทนนี่ ถือกล่องแทนเว้ย พวกปัญญารุ่นก็บ้ามันคักเทว่ามันนี่ เออมีแต่ขาบน้ำมัน
เอียงถูขี้ไข่อะ
ขาบน้ำมัน
น้ำมัน
ขาบมัน มันแห้งแล้วมันติดดูนี่มันยังทันออก
ค่าน้ำมันนะ อืม ครับถู ถูข้าวน้ำมันออกนะครับ ตัดไปเล็บยัง
บ่ บ่มีหมอหันตัด
บ่มีหมอหารตัด บ่ ไปมาแล้วเดี๋ยวไปเฮ็ดหยัง
ฮะ ยังอยู่ยัง
มาดูข้างหน้านะ โอ้ฟังเสียงยำ
เออ หายังเดินเท่านี้แล้วมันนี่
ออกกำลังกาย ว่าบอก ตัวแสบมาเนี่ยหนุ่ม surin
เออ
ฮะ
นั่นนะ
<laughs> เอาออกมาอย่างออกกำลังกายเขาแน่หนุ่ม surin น่ะ
ถ้าแจ้งเกิดคุณงานสร้างคุณ
เออแจ้งเกิดงานสร้างเลย
เอองานงานธรรมดาพอแจ้งเกิดดอกบอออกมาดอกต้องงานไง
นี่เป็นช้าง อ้วนน่ารัก นะครับงาน้อย เป็นช้างงาน้อย ไปแล้ว ช่วงนี้รถเยอะ เนี่ยแต่ก่อนผมตกเย็นมาก็ต้องขี่รถปิกอัพนะครับรถซาเล้งไปตัดหญ้าแถวสวนนงนุชแถวอำเภอสัตหีบนะครับที่จังหวัดชลบุรี เสาร์อาทิตย์ตื่นเช้าตั้งแต่ ตีสามตีสี่แล้วแต่นะครับวันไหนที่ตื่นตีสามเนี่ยคือเจอหญ้าที่มันสวยๆเพราะว่าเรารู้แน่นอนว่าสมมติว่าหญ้าเนี่ยสวยปุ๊บคนอื่นก็ต้องเห็นเมื่อเห็นแบบผมเนี่ยเขาก็จ้องเหมือนกัน ผมกับควาญเสือก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสาม ครับไปเปิดไฟฉายเกี่ยวหญ้า อาชีพเก่า ของเราเอ่ย ไหนเจ้าบัวบัวอยู่ไหน นู่นนะครับบัวบัวอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยบัวบัว อ้าวสั่งงานมาใช่เหรอวะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้น้ำลดลดลงอย่างมากเลยนะครับ เราเดินไปจับตูดตาทองใบ โอ้ลมแรงมากเลย ไม่อยากลงนะครับ ข้างๆสระเนี่ยก็จะมีช้างผูกเต็มหมดเลย ครับมีแต่ช้าง ข้างๆสระ เมื่อกี้ผ้าแซมสันนะครับ ไม่ค่อยดูแซมสัน เดี๋ยวควานเสือมาก็น่าจะได้ดู ดูตีน ตีนคุณตาทองใบเนี่ย ต้องเดินบ่อยๆกว่านี้นะครับ เดินออกกำลังกาย เหมือนช้างแมมมอสอ่ะ เออเดินยังออมสะ วันนั้นที่ถ่ายคลิปกับบัวบานนี่คือเดินเดินอ้อมไปนู่นนะครับอ้อมไปออก ฝั่งนู่นเจอเจ้าบัวบาน เดินถ้ามองตรงนี้ไปนะครับจะเห็นเจ้าบัวบานอยู่นู่น
คือสิมีความสุขแห้งของเบิ่ง
ฮะ
อันนี้เมืองแหม่ค่อยๆนอนลง
นอนลง
หายใจออกได้ไงวะ
ต้องระวังนะครับแบบนี้ <laughs> เสียงบัวบานร้อง ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่อง Elephant Thailand นะครับ ถ้าสนใจแหวนหางช้างของขลังจากช้างก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจแหวนหางช้างของขลังจากช้างครับผม บรรยากาศที่เราก็จะเจอนะครับ ข้างสระก็จะมี วัว ตอนนี้ก็จะไล่วัวกลับบ้านแล้ว เมื่อย้อนประมาณเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว ไก่ไก่ไก่กินยังไง เมื่อสิบห้าปีที่แล้วเนี่ย ผมก็เลี้ยงวัว อยู่ป สี่ ปสาม ปสี่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็จะ ไล่วัวออกจากบ้าน สมัยแต่ก่อน ชาวบ้านนิยมเลี้ยงวัวครับ แต่ตอนนี้ขายทิ้งหมดแล้ว แจบลง ดูดูดู
คนก็ลงพร้อม
คนก็ลง คนก็ลง สร้างก็ลง
แล้วพ่อเป็นใจโศกไว้เนาะ
ใช้โซ่ไว้ได้กันตก
เฮาก็จับตัว จอบจะสิลูก
สวัสดีลูก
เกือบเนาะ
ไม่เห็นบัวบวมวะ
นั่นดิ
ได้ ท้องเงินเลย
โอ้พัก พัดไปอ่ะ
ฮะ ไม่เห็นไม่เห็นมันยาง ปกติ
นั่นดิ
ปกติแหลนเนี่ยนั่นน่ะ
บ่ทันเห็นคนเลยพี่น้อง
ไหนบอกเผาใส่ไม่เราบอก
มันกินหมดแล้ว อัลล้อเล่นนะ
ให้บัวบวมกินนะ
ยูก็แอบกินกันหมด
แกะแกะไว้ถามบัวบวม
ไม่
ถูครับถูถูถู
บัวบาน
ก็มือก็คือมีข้าวน้ำมัน
ชั้นแรก
มือละหนาคือบัวบัวบานบอน
บ่คือ
บ่คือเลยบ่
ยังตอบกว่า
หนาบ่คือบัวบานเลยบ่
ขึ้นทางนี้บ่
แค่นี้แหละ
นี่เย้น่ากลัวจังเลย เด็กไม่กลัวเหรอ หาจังหวะบ่
หาจังหวะ
ว้า
โอ้
ตาใส่คน แม่นเนาะ
แม่นแล้วสร้าง ดึกก็ดึกแม่นแล้ว
เป็นคือยางสาดแต่อ้วนถอยออกมา
บ่แม่นเจ็บขาหลังบ่น่ะ
มันหายพนันดอกเว้ย
บ่
ฮะ
ยาน
บ่แม่นเจ็บขาหลังบ่น่ะ
โอ้ ไม่ได้เจ็บหรอกเล็บเล็บมันหยัง เล็บมันงอกออกมานะ
อารมณ์ดีตัวนี้พี่หนอด
เล็บ เล็บมันขบจนต้องตัดออก
ไปสิกาไปตัดเนาะ ง่าสิส้นดินแล้วตัวน่ะ
ใกล้แล้ว
อีกน้อยเดียว ส้นแล้วแหละ
เดี๋ยวก็ได้ตัดละ
คันเอาลงนี่ส้นเลย พูด
สร้างหัวง่าเนาะ คันเป็นคันเป็นคือสร้างเขาเนี่ยง่ามันสิแหลมเลยเนาะ
สมมุติ
มันสิเอาถูดินแหลมเลย
เด้ย
บ่ถูดินเป็นหยังเลย
ไปทางไหน ทางเล็กบ่